ขอย้ำทุกคนก่อนว่าคลิปนี้เป็นคลิปเกริ่นนะครับผมอยากดูคลิปเวอร์ชั่นเต็มลงไปแล้วนะคลิกลิงก์ตามบนหน้าจอนี้ได้เลยเพราะเราย้ายการรายงานข่าวประจำวันเนี่ยไปอีกช่องหนึ่งแล้ว แล้วก็เรียกได้เลยว่าการโจมตีของอิสราเอลในช่วงนี้เนี่ยผลงานการทำลายอากาศยานของอิหร่านออกมาค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับผมแม้จะเป็นที่ทราบกันดีว่าอิหร่านนะน่าจะเก็บอากาศยานอย่างเช่นเครื่องบินรบและเฮลิคอปเตอร์จู่โจมไว้ในบังเกอร์ใต้ดินแต่มีจำนวนไม่น้อยที่ยังรอแสงสว่างรอ standby สำหรับการต่อต้านภัยทางอากาศจากอิสราเอลแต่มาจนถึงวินาทีนี้เราก็ยังไม่เคยเห็นอิหร่านจะนำเครื่องบินรบเหล่านี้ออกมาใช้ต้านทานในวัตถุประสงค์ดังกล่าวเลยนะมีแต่จะโดนไล่กำจัดทิ้งและเราเรียกได้เลยว่าต้นสัปดาห์นี้อิหร่านก็ต้องย่อยยับอีกครั้งเมื่อในช่วงของวันอาทิตย์ที่ 22 มิถุนายนที่ผ่านมากองกำลังป้องกันตนเองอิสราเอลระบุว่าเขานั้นได้เข้าไปเปิดฉากโจมตีต่อเครื่องบิน F-5 ของฐานทัพอิหร่านเพื่อตอบโต้การโจมตีหลังจากที่ทางอิหร่านนั้นยิงขีปนาวุธระลอกล่าสุดเข้ามาโจมตีอย่างอิสราเอลเพื่อเป็นการแก้แค้นหลังจากที่สหรัฐส่งเครื่องบินทิ้งระเบิดเข้าไปบอมฐานนิวเคลียร์ของพวกเขาซึ่งในวันดังกล่าวมันทำให้ขีปนาวุธของอิหร่านนะครับผมที่หลุดรอดจากการสกัดกั้นจำนวน2ลูกจากการรายงานสกัดกั้นทั้งหมด20ลูกเข้าไปโจมตีบริเวณทางตอนกลางและตอนเหนือของประเทศอิสราเอลในช่วงเช้าของวันที่ 22 มิถุนายนได้เป็นผลสำเร็จส่งผลให้การโจมตีในครั้งนี้เนี่ยมีชาวอิสราเอลอย่างน้อยๆ23 รายได้รับบาดเจ็บและทำให้ทางกองทัพอิสราเอลนั้นได้ส่งเครื่องบินรบมากถึงกว่า